สิ่งหนึ่งที่เขาจะขึ้นจากน้ำได้ก็คือ นอกจากทำพิธีทางพุทธแล้ว เขาจะต้องแตะหัตถ์พระเจ้าด้วย สังคมกำลังมองว่า ตกจริงไม่ตกจริงนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยครับ เพื่อให้ไม่เกิดข้อพิพาทไปมากกว่านี้ จงไปช่วยเขาเถอะ เพราะว่า มอบตัวเองไว้แล้วนี่ว่าจะช่วยสรรพสัตว์บนโลกนี้ทั้งหมดก็ไปทำหน้าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสรรพสัตว์ก็เลยจำเป็นต้องไป
อา โอเค
ก็เป็นเพราะว่าแกไม่ยอมไปกลิ่นน้ำหอมอ่ะคือด้วยกลิ่นน้ำหอม กลิ่นเหมือนดอกกุหลาบอ่อนๆหรือดอกไอ้สีชมพู อะไรอะไรรสๆสักอย่างเนี่ยมันเตะจมูกผมทั้งคืนจนผมผมปวดหัวผมนอนไม่ได้สิ่งที่ผมไปจริงๆก็คือพระแม่มหาสีตลาเท เทวีที่ผมเคารพรักที่สุด และถ้าเกิดพระนางเสด็จมาแสดงว่าเรื่องสิ่งที่พระนางให้ทำมันจะต้องเกิดขึ้น จริง นั่นคือถ้าพระแม่เสด็จมาผมไม่ขัดบัญชาผมก็จะไป พระนางบอกว่าไปเถอะ ไปช่วยเขาเพราะว่าถ้ามัวให้เป็นแบบเนี้ยต่อไป มันก็จะไม่จบสักทีแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันจะเกิดเรื่องของคนที่เขาเหนื่อยอ่ะเขาทำงานเหนื่อย พวกนักประดาน้ำหรือทุกคนที่เขาเหนื่อยมันจะมีเกิดมันจะมีทั้งมุมดีและมุมไม่ดี
อืม บทสวดเป็นศาสนา
พวงมาลัยสี่พวงดอกบัว ดอกบัวสิบสองดอกครับตามพิธีโบราณเลยพิธีขอพรพญานาค
โอ้
เหมือนกันพิธีขอพรเนี้ยคือขอพรต่อน้ำ แม่น้ำคงคา หรือเป็นพิธีตักน้ำคงคาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพิธีนี้จะปลดปล่อยชำระความสะอาดซึ่งมันเป็นพิธีที่ ดั้งเดิมและผมได้การสอนจากเทวดามาก็เลย
อืม
เตรียมพิธีนี้ ไปส่วนส้มกับ
ชมพู่
ส้มกับชมพู่ ตั้งใจเอาไปให้พวกพี่ที่เขานอนที่นั่นทาน ข้อจำกัดนี้เป็นเพราะคุณโม ขอร้องว่าเขาอยากให้คนที่เห็นน่ะคือคนที่สนิทกับเขามากที่สุดคนที่รักเขายอมแม้กระทั่งถ้าเขาขึ้นมาแล้วสภาพมันจะเน่าเฟะหรือมันไม่สวยยังไงก็ตามมันจะแข็งแค่ไหนก็ตาม ต้องยอมรับเขาให้ได้รักเขาด้วยหัวใจ ยังไม่อยากให้ทางผู้ชายเห็นเขาเขาอยากคือเขากลัวว่าจะแฟนเขาเพราะว่าเขารู้ว่าแฟนเขาทุกข์ใจมาก เขากลัวว่าแฟนเขาจะเป็นคนเห็น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านให้ทำเพราะว่านอกจากทำสิ่งนี้ผมเคยไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายโดยที่ผมไม่เคยเสียตังค์เลยแม้แต่ที่ดินที่สร้างที่กรรมฐานก็ไม่เคยเสียตังค์ตามคำสั่งของพระแม่สิบสามอย่าง เกิดเหตุที่พระแม่ลงมาสั่งงานสิบสามอย่างและเป็นจริงตามนั้น และท่านเป็นคนผมก็ได้สร้างพระที่มีเกิดขึ้นในประเทศไทยที่จะปลดทุกคนทั้งประเทศได้หนึ่งองค์เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยได้ของวิเศษมา ทุกที่ที่เมืองไทยที่ไปสิบสามอย่าง ผมทำมาได้แล้ว ผมจึงเชื่อว่าสิ่งที่ท่านให้ทำมันเกิดจากปาฏิหาริย์แห่งพระศาสดาทั้งหมดครับ จริงๆอะผมมีเพื่อนที่เป็นหมออะผมตอนแรกอะผมเป็นอาการพวกนี้จนผมอะรู้สึกกังวลกับตัวเองแล้วก็ไปหาจิตแพทย์ ปรึกษาจิตแพทย์จนพ่อแม่พี่น้องไปตรวจทั้งหมดทุกอย่างผม เป็นปกติหมดแต่เพียงแค่ว่าผมไม่สามารถ มันจะมีดิฟกันอยู่ว่าวันเนี้ย ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างเห็นไม่เห็นเห็นเมืองลับแลไม่เห็นเมืองลับแลมันจะดิฟกันอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ทำได้ก็คือแบ่งช่วงเวลากับชีวิต